บางคนบอกว่า เอ้ย นู่นนี่นั่น คือเราก็ต้องศึกษา เรียกว่า หลายๆอะเนาะ เพราะว่าขนาดสัตว์เรายังศึกษาหลาย หลายประเภทหลายสปีชีส์เลยเนาะ เรา เพราะเพลงเรา เราชอบเพลงเราก็ต้องไป คลุกคลีกับเรื่องเพลง โอ้ ค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันนะฮะ ขอเพลงเพลงฝรั่งก่อน แล้วก็เพลง เอ่อ เอ้ย เพลง ฝรั่งก่อน แล้วก็ค่อยเป็นเพลงจีน เพลงอะไร เพลงจีนแรกที่จะฝึกเลยนะ คงจะเป็นเพลง เอ่อ เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผ่านหูบ่อย ก็ไม่รู้เนอะ อนาคตเผื่อเราแบบ ไปประกวดที่ต่างประเทศอะเนาะ เราก็ต้องฝึกภาษาไว้ด้วย เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้รอฟัง ต้องรออีกนานเลยนะ เพราะว่ามันแกะยากมาก วันก่อนนั่งดูไททานิก หนังไททานิก สามชั่วโมงกว่า โอ้โห ร้องไห้เลย แจ็คมันเป็นผู้ชายที่แบบดีงามมาก โกอินเตอร์อย่าลืมพี่นะ ไม่เคยลืม หนูบอกเลยถ้าหนู ไปไหนตอนไหนหนูก็จะไม่ลืมคนที่ support หนูมา เปิดเทอมยังคะ ยังครับ ใช่ เพลงสากล เอ่อ My Heart Will Go On ของ Celine Dion ก็เพราะ แต่ตอนนี้น่าสงสารนะครับ Celine Dion มีใครดูข่าวไหม เขาเป็นโรค เอ่อ อะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่ากล้ามเนื้อเขากระตุกแทบทั้งตัว แล้วเขาร้องเพลงไม่ได้เลย ซึ่งคงจะ fail มากๆ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเข้าใจความรู้สึกเลยว่า ถ้า เอ่อ วันหนึ่งร้องเพลงแบบ โอ้โฮ ระดับโลกเงี้ย ระดับ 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 Celine Dion เนี่ย ร้องเพลง แล้ววันหนึ่ง ต้องแบบร้องเพลงไม่ได้เลย ร้องแล้วแบบเพี้ยน ร้องแล้วปิ้น อะไรเงี้ย โอ้โฮ รู้สึกแบบเสียใจมากๆ เพราะว่าโรคที่เขาเป็นมันคือโรคแบบเหมือนกับชักอะ ทั้งตัวมันชัก และกล้ามเนื้อมันเกร็งแบบเกร็ง เกร็ง ฝึกงานทุกวันไหมครับ บางครับ บางครั้งครับ ผอ.ครับ ใช่ไหม โรคตัวแข็งใช่ไหม ใช่ น่าสงสารมาก สักท่อนไปครับ My Heart Will Go On Every night in my dreams I see you I feel you That is how I know you Go on. จิตใจคงแย่มากใช่ แต่คนที่เคยร้อง โอ้โฮ ระดับโลกอะ และหนูเคยดูว่า Celine Dion วอร์มเสียงนะ การวอร์มเสียงเขานี่ โอ้โฮ เดี๋ยวก็จะนู่นนั่นนี่ สุดยอด แม่เคยคุยกับแม่ทาครับ แม่ทาบอกว่าเขาเคยไปดู Celine Dion ร้องแบบร้องสดใน ในคอนเสิร์ต โอ้โห บอกว่าดีมาก ดีชนิดที่แบบดีมาก เครื่องเสียงเอย โชว์เอย แบบว่าเขาล้ำ เขาล้ำเราไปเยอะ ล้ำเราไปเยอะเลยเขาบอก เพลงกำลังใจหน่อยค่ะ ปิดท้าย กำลังใจจากใครหนอ ขอเป็นเธอหรือเปล่า เพลงนี้หรือเปล่าครับ อยากฟังเพลง Yesterday One Once More มาก เพลงใครนะ ปกติทุกวันนี้ ทุกวันนี้หนูวอร์มเสียงยังไงครับ เอ่อ จะมีคุณครูท่านหนึ่งครับ ชื่อเชอรี่ ใน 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 YouTube นะครับ เขาจะมีคลิปวอร์มเสียงอยู่ ก็ดึงมาจากเขานั่นแหละครับ จะมีแบบว่า อ่า เช่น อีเออาโอ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ เอ่อ อี อะไรนะ อะไรนะ ลืมไปแล้ว มีเมมาโมมู มีเมมาโม มีเมมาโมมู มีเมมาโม มีเมมาโมมู มีเมมาโม เปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีครับ ก็เบื่อแล้ว เพราะมันเริ่มเบื่อ มันไปเรื่อยๆ แล้วก็แบบ เอ่อ มันจะมีแบบ เป็นคำพูดเขาชอบพูดอะ Hey everybody keep on up and dance everybody keep on up and dance Hey everybody เปลี่ยนคีย์ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็ ก็รู้สึกดีนะครับ แบบว่าบางทีเราแค่แบบ อ่า วอร์มแบบ ปกติการวอร์มผมก่อนประกวดร้องเพลงเมื่อก่อนคือร้องเพลงไปเรื่อยๆแล้วมันจะมาเอง ซึ่งเดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้แล้ว เพราะว่าในขณะที่เราร้องเพลงเพลงนึง เราเลือกเพลงเพลงนึง สมมติเราเลือกเพลงคาถามหานิยมมาร้อง ตอนที่เราเริ่มจะวอร์ม เรารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ร่องที่ณตอนนั้นมันเปิดได้ เราต้องเปิดทุกๆช่อง เพื่อที่ว่าเราจะได้ร้องเพลงแล้วก็มันโอเค แต่เวลาไม่มี ไม่มีเวลาวอร์มก็ไม่วอร์ม ก็ปล่อยผ่านช่วงนี้นอนดึกไหมครับ ดึกครับ นอนดึกครับ นี่อะไร ติดหน้า อ่านร้องล่องเรือหารักสุดยอดจริงๆ ละครจะมาวันไหนคะ อีกนานเลยจ้ะ สัญญาก่อนนอนก่อนไปนะ โอเค ได้ครับ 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 เพลงนี้ก่อนก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเพลงสุดท้ายนะครับ กับเพลงสัญญาก่อนนอนครับ ถ้าไม่มีคาราโอเกะก็เศร้าซึมกันเลยนะพวกเราสัญญาก่อนนอน อุ๊ย มีด้วย มีด้วย